สำหรับน้องม .สาม ขึ้นม .สี่ ที่อยากฟันเกรดสี่แบบง่ายๆทำตามคลิปนี้ วิธีที่พี่แนะนำคือให้เราเรียนให้เราอ่านให้เราเตรียมความพร้อมล่วงหน้าก่อนเปิดเทอมหนึ่งซึ่งบทแรกที่ทุกคนต้องเจอคือบทเซตและข่าวดีคือบทเซตเนี่ยเนื้อหาไม่ได้เยอะมากและยิ่งเราเตรียมความพร้อมก่อนอ่านก่อนทำก่อนพอเปิดเทอมไปเนี่ยเราสบายเลยและมีโอกาสฟันเกรดสี่แบบง่ายๆเลยสำหรับน้องที่ไม่ใช่สายอ่านเองพี่แนะนำเป็นคลิปติวฟรีของพี่ซึ่งพี่ได้สรุปพื้นฐานเซตทั้งหมดไว้ในสองชั่วโมงและถ้าเราไม่ได้พื้นฐานพวกนี้เราจะเรียนบทเซตไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่ามันจะเอาไปใช้ทั้งบทให้น้องเข้าไปที่แอปสีแดงก็คือแอป วาย ที นะและพิมพ์คำว่าสอบติดพิชิตคณิตศาสตร์ซึ่งเป็นช่องของพี่เองหลังจากนั้นให้หาคำว่าไลฟ์สดให้น้องเลื่อนหาคลิปคำว่าทวนเนื้อหาบวกลุยโจทย์เซตครั้งที่หนึ่ง หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับพอน้องคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยลิงก์โหลดชีตเนี่ยจะอยู่ในรายละเอียดคลิปเลยครับผม